มามามาโชว์ลีลา สามัคคีชุมชน จะไปให้เลยล้นล้นชุมชนหนึ่งบทเพลง ใส่กันให้โลกได้รู้ Kik Duu สงครามเพลงศึกหนักแค่ไหนเราสู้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  Kik Duu สงครามเพลง
เชิญก็พากันตรงเข้ามา งัดลีลาออกมาให้คนได้รู้
ลุยศึกนี้ศักดิ์ศรีที่เรานั้นมีอยู่ใช้ใจสู้รวมกันเพื่อชาติศักดา
ชวนจับมือกันรวมพลังใครที่ยังอย่าอายอย่าเลยอย่าช้า
สงครามนี้ไม่มีแรงเหลือและน้ำตาเพียงแต่ว่าจะไม่กับคนเรา
มามามาโชว์ลีลา
มามามาโชว์ลีลา
ที่ชุมชน
สามัคคีชุมชน จะไปเลยล้นล้น
ชุมชนในบทเพลง
โลกได้รู้ Kik Duu สงครามเพลงศึกแน่แค่ไหนเราสู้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  Kik Duu สงครามเพลงศึกแน่แค่ไหนเราสู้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  Kik Duu สงครามเพลง
โอ้โห ก็เป็นโชว์พิเศษ
เป็นโชว์พิเศษเป็นเพลงอมตะ
ฮะ แชมป์คนจะเป็นแชมป์ทุกคนก็ต้องมาร้องกันเพลงนี้
ใช่แล้วครับ
Kik Duu สงครามเพลง
ตอนนี้เรามีโชว์ที่มาจากว่าที่แชมป์เดี๋ยวก็จะได้รู้กันนะครับไม่หนองคายก็อ่างทองแต่ฝั่งนู้นนะใครพี่
ว่าใครจะเป็น ครับ อ่าฝั่งนู้นก็เป็นแชมป์เก่าของเรานะครับเก่าๆของเรานะ
นี่แชมป์ระดับ ผ่านเงินล้านมาแล้ว
ชิงล้านมาแล้วใช่
และตรงกลางข้างล่างกำแพงเพชรไปแล้วหนึ่งล้านนะครับกำลังรอมองอยู่ว่าเดี๋ยวฉันจะเจอกับใครหนองคายหรืออ่างทอง
ถูกต้อง นะฮะ ครับ จะเจอกับใคร ใช่แต่ตอนนี้คนที่มีโอกาสอยู่ก็คือทางเชียงใหม่วันนี้ถ้าเป็นหนองคายหรืออ่างทองที่เป็นแชมป์ในวันนี้นะฮะ
เชียงใหม่ ครับเข้าอัตโนมัติ
เข้าอัตโนมัติอยู่แล้วแต่อีกทีมหนึ่งถ้าเกิน
อ่า
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ก็เข้าไปชิงเชียงใหม่ก็กลับบ้านเราตีตั๋วไว้ให้แล้วนะครับ
เป็นเมื่อโชว์จบปั๊บ
เราก็ปิ โหวตครับตอนนี้
ปิดโหวตแล้ว ก่อนจะรู้ว่าจังหวัดไหนจะคว้าเงินล้านจาก
ครับ
เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
ครับ
นะครับเราไปดูตัวอย่างของฤดูกาลที่แล้วว่ากำแพงเพชรเข้าหนึ่งล้านไปทำอะไรครับ
ครับ กำแพงเพชร
สวัสดีครับ เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทที่ทางรายการ Kik Duu๋สงครามเพลงและ เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ได้มอบให้กับโรงเรียนวัดน้อยวรัตน์เราก็ได้นำมาปรับปรุงอาคารเรียนเดิมมาเป็นโรงนอน โดยมีห้องพักสำหรับเด็กนักเรียนชายและนักเรียนหญิง แล้วก็มีการปรับปรุงทำห้องน้ำเพิ่มเติม และอีกส่วนหนึ่งนั้นเราได้นำมาเป็นทุนในการจัดเตรียมอาหารให้กับเด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ครับ
ต้องขอขอบพระคุณทุกคะแนนโหวตที่มอบให้กับพวกเราจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อยากให้ช่วยติดตามเชียร์พวกเราต่อไปนะคะกำแพงเพชรสู้ต่อไปค่ะ
เอาละครับได้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับว่าหนึ่งล้านเป็นประโยชน์จริงๆดูซิว่าจังหวัดไหนจะได้ไปในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ ครับ
มาดูคะแนนของอ่างทองก่อนนะครับน้องฟ้าร้องไปเป็นคนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฮะ
กรรมการพร้อมไหมครับ และคะแนนของน้องฟ้า
พร้อม
คือ
คะแนนเต็มไปอยู่หนึ่งหมื่นคะแนนนะฮะ
คะแนนเต็ม หนึ่งหมื่น คะแนนครับ กรรมการต่างคนต่างให้มีคะแนนให้คนละ สองพัน คะแนน ห้าคนรวมกันจะเป็น หนึ่งหมื่น
โอ้
เลขหยุดที่ โอ้โห โอ้โหนี่ กราฟเธอขึ้นแบบ ตอนนี้เธอทำคะแนนเต็มนะครับ
เต็ม
กรรมการให้เต็มทุกคน
เต็มแล้วก็ทีมทำได้เต็มด้วยนะฮะ
อ่าหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นกับสองร้อยคะแนนถูกไหม
สองร้อยคะแนนครบถ้วนนะฮะ
นะฮะเอามาดูกันนะฮะทางฝั่งของหนองคายบ้างนะฮะ
ครับ
คะแนนที่ทำได้จะได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังไม่แพ้ชนะตรงนี้
อ่ายังไม่แพ้ชนะเดี๋ยวต้องไปดูโหวตอีก
อ่าดูโหวตอีกทีนะฮะมาดูคะแนนของน้องหนุ่มนะฮะจากจังหวัดหนองคายคือ
จะหนึ่งหมื่นเหมือนกันไหม จะเหมือนหรือไม่มีเลขเก้าครับ
โอ้ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะฮะ เก้าพันเก้าร้อย
เก้าเก้าสามเก้า
เก้าเก้าสามเก้า นะฮะ
คือถ้าเป็นปกติก็ถือว่า A บวกอยู่ดีนะฮะก็ถือว่าดีมากนะครับ
ใช่ นะฮะ เอาละแต่วันนี้เป็นการชิงล้านมีการโหวตจากทางบ้านเพราะนั้นคะแนนโหวตตรงนี้สำคัญฟังกันให้ดีๆเลยนะฮะคะแนนที่ไปรวมกับคะแนนจากคณะกรรมการต้องยังอย่างต่ำต้องเกินเชียงใหม่ก่อน
ครับ อ่าจะได้สู้ในสัปดาห์ต่อไปชิงล้านที่สอง
อ่า จะได้สู้สัปดาห์ต่อไปแน่ๆ
นะครับ
นะฮะ
เรามาดูคะแนนโหวตของจังหวัดอ่างทองกันก่อนนะครับ จังหวัดอ่างทองคะแนนจากกรรมการนำนิดๆ
ฮะ
แต่คะแนนโหวตจะเป็นอย่างไรและคะแนนโหวตของอ่างทองคือ มีได้ถึงแสนนะต้องมีเป็นแสนขึ้นนะครับ ถึงจะสู้เชียงใหม่ หลักแสนนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ ตะโกนว่าหนึ่งล้านหนึ่งล้านครับ โอ้โหอย่างน้อยควรจะชนะเชียงใหม่ได้หรือเปล่าก่อนโอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้เป็นเรื่อง
เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
ฟังเนี่ยไอ้เหี้ยสองแสน
โอ้
ยังไงวะเนี่ยสองแสน
โห สองแสนนี่ไม่ใช่ชนะเชียงใหม่นะชนะถึงกำแพงเพชรแชมป์ฤดูกาลที่แล้วเลยนะ
คือแสดงว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะถึงวันนี้อ่างทองจะแพ้หรือชนะ
เข้า
สัปดาห์หน้านี่ได้มาแน่นอน
สัปดาห์หน้ามาชิงอีกล้านแน่ๆแต่ไม่รู้สัปดาห์นี้ได้ล้านหนึ่งก่อนหรือเปล่า
นะ อา
คะแนน่โหวตสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ สองแสน สี่พัน
โอเค
สองร้อยเจ็ดสิบหกโหวตนะครับสองแสนสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบหกโหวต
อ่า
โอ้โห
เอาละครับตรงนี้นะฮะ
ถ้าจะชนะอ่างทองเชียงใหม่ต้องได้โหวตเท่าไหร่ครับ
แบบ ถ้าจะชนะอ่างทองต้องได้สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกเหรอไม่ใช่แล้วต้อง
สองแสน ใช่
ต้องทำให้ได้
ต้องเกินสองแสนอ่ะ
ต้องเกินต้องเกินอ่ะ
ก็คือสองแสนหนึ่งหมื่นไงพี่
ต้องสองแสนหนึ่งหมื่นผมบวกไม่ถูกแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่ครับ คือถ้า
มันเยอะมากเลย
ถ้าจะเอาชนะอ่างทองชีเอ่อ
ครับ ตอนเด็กๆผมเรียนบวกเลขได้ห้าหลักเอง
หนองคาย หนองคายต้องได้สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกถ้าจะชนะเชียงใหม่ก็หนึ่งแสนกว่าก็พออ่าเอานะ
อ่า
หนองคายนะสู้ๆนะ ให้เกินแสนหนึ่งก็ชนะเชียงใหม่เกินสองแสนชนะอ่างทอง
โอเคอย่างต่ำต้องให้ได้เกินแสนกว่าก่อนอะ
โอ้ย
แสนกว่าขึ้นไปอะโอเคนะขอให้โชคดีครับแล้วมาดูครับคะแนนของจังหวัดหนองคายพลังคุณจะทำได้หรือเปล่าคะแนนคือ
โอ้ยเหนื่อย เอา ไม่แน่ครับ โอ้โห ตะโกนว่าหนึ่งล้านเหมือนกัน
ต้องการไหมเนี่ย แสนอัพ
ต้องสองแสนหนึ่งนะครับถ้าจะชนะอ่างทอง เลขหยุดที่หยุดที่โอ้โหเฮ้ยเก้าเก้า โอ้โห
เก้าหมื่น้
โอ
เก้าพันเจ็ดร้อย
ชัดเจน
ยี่สิบสามคะแนน
ใจเย็นๆนะ ตอนนี้ชัดเจนเห็นผลรู้เรื่องแล้วนะครับ
ครับ
จังหวัด กำแพงเพชรมีแสนหก
อ่า
นะคะแนนโหวตรวมเลยหมดแล้วนะฮะเชียงใหม่มีแสนหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่างทองมีสองแสนหนึ่งเพราะฉะนั้นชัดเจนแต่ หนองคายครับมีไม่ถึงแสน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงฤดูกาลหน้าครับ
อืม
และแชมป์ฤดูกาลนี้ที่ได้ไปหนึ่งล้านจาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ก็คืออ่างทองครับ อันนี้เงินรางวัลให้ทางฝั่งหนองคายก่อนนะครับรองชนะเลิศครับรับไปหนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาทครับ
โอ้โหเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดและคะแนนสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ
นะอ่าโอเค
และแชมป์ของเรานะครับได้แล้วหนึ่งล้านในวันนี้คืนนี้ ฤดูกาลต่อไปชิงล้านที่สองอีก
อืม
อาจจะได้สองล้านเป็นจังหวัดแรกได้
ครับ อืม
จะไปเจอกับใครเดี๋ยวว่ากันแต่ตอนนี้ถ้วยรางวัลของเธอครับแชมป์ฤดูกาลนี้จังหวัดอ่างทองครับ
เชิญครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ และในสัปดาห์หน้านะครับจะเริ่มฤดูกาลใหม่เป็นการต่อสู้กันสามจังหวัดพบกันหมดชิงล้านที่สองจาก
แม่ไก่เสือแดง
เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย นะครับอาทิตย์หน้ากำแพงเพชรจะเจอกับอ่างทองอ่างทองที่เป็นแชมป์เจอกับกำแพงเพชรพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนพบสงครามเพลงครั้งยิ่งใหญ่ชิงล้านที่สามของสามจังหวัดที่มีคะแนนโหวตสูงสุดกำแพงเพชรอ่างทองเชียงใหม่เริ่มสงครามเจ้าสังเวียนนัดแรกกับสองจังหวัดแชมป์ กำแพงเพชร
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ
อ่างทอง
เขียนติดฟ้า ว่าต้องสู้ไหว โลกต้องทำให้ได้เคย
ฮากระจายกับเงาเสียงสามผู้ยิ่งใหญ่เพลงเพื่อชีวิตแอดเล็กเทียรี่คาราบาวสนุกลุ้นฮาสี่ทุ่มครึ่งคือวันอังคารหน้าหลังละครจบ